โอเคนะครับ ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ไปฟาร์มจุดฮิต 2020 นะครับ คือถ้าใครไม่รู้จักจุดนี้นี่โอ้โหจบเลยนะครับ เป็นจุดที่โคตรฮิตเลยนะครับ มันจะ drop ขยะตามที่ผมวางไว้นี่นะครับ3ชิ้นนี่นะครับ 1 สีดำนี่ 1 2 3 นี่นะครับ 3 ชิ้นนี้ จะ drop ตามนี้นะครับ โอเค stamina ผมอยู่ 180 นะครับ เงินก็มีอยู่ 20,000 นะครับ ไม่ต้องนับก็ได้นะ ของที่ใส่ก็เอาของสไนจากตัวหลักอะครับมาใส่นะ ผมจะไม่ใส่การ์ดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ยิงเฉยๆนะครับ เพราะว่า monster ไม่รู้มันธาตุอะไรนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แนะนำเลยนะครับ นี่ใส่การ์ดตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใคร damage ไม่ถึงนะ ไหนวะ ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่า damage ผมถึงไหม ก็ยังไม่เคยไปยิงนะ นี่ใส่การ์ดไหนวะ นี่ครับใส่การ์ดตัวนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม cri damage 10 แล้วก็ cri อีก 20 เมื่อโจมตี monster ประเภทเนี่ยนะครับ อีกใบก็ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ 2 อันนะครับ นี่ แต่ผมว่าผมน่าจะถึงนะ damage เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่ามันจะถึงหรือเปล่า อันดับแรกไปเมือง นับลงมา 1 2 3 4 นะครับ ไปเมืองนี้ก่อนนะครับ ผมจะไม่ warp ไปนะ เดี๋ยวจะงงกัน มานี้เราก็ลงมาข้างล่างเลยนะครับ เห็นไหมที่ผมติ๊กอ่ะ นั่นแหละครับ เดินตรงไปเลยครับ status ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะเน้นใน luck นะครับ เหมือนกับทุกคลิปที่ผมลง ผมจะเน้น luck นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็จะเพิ่ม cri นะ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ cri 100% มันจะได้ไม่ต้องยิงแบบสีขาว นี่นะครับ แมตช์นี้ เห็นไหมครับ แมตช์นี้เลยนะครับ จุดที่เราจะฟาร์มก็อยู่ตรงนี้นะครับ มาบิงมาเลยปึ้ม ไม่รู้ว่ามันจะมีคนอยู่หรือเปล่า หวังว่าจะไม่มีคนอยู่นะครับ เป็นจุดยอดฮิต 2020 เลยนะครับ ไม่มีคนอยู่ครับ สบายดีเรา จุดนี้เลยนะครับ ล็อก monster 3 ตัว 1 2 3 ยิง อะไรเนี่ย โอเค ผมจะกินเป็นธาตุไฟนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ลัก แล้วก็เด็ก แล้วก็ AGI ทุกอย่างเป็น A หมดนะครับ นี่นะครับ จุดนี้เลย โอเค ผมยังเห็นเป็นสีเลขขาวอยู่เลยนะครับ ที่ผม100ยัง 102แล้วนะครับ ที่ผม โอเค แล้วก็ชิวๆเลยนะครับ ฟาร์มชิวๆเลยตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้ใส่การ์ดอะไรเลยนะครับ กินอาหาร A ทุกอย่างครับ เขาว่าน่าจะฟาร์มได้เยอะกว่า ไอ้อะไรวะ หมูป่านะครับ ผมก็เลยมาลองนะครับ ว่ามันจะได้เยอะกว่าหมูป่าหรือเปล่า หมูป่าผมทำเงินได้ 1.2M นะครับ มาดูกันนะครับ ว่าตรงนี้เราจะได้เงินกี่ M นะครับ ASPD อย่าเกิน 350 นะครับ นะ ASPD ผมน้อยไหม 279 นะครับ ดู ไม่มีเบิ้ลนะครับ ยิงดอกเดียว ปั๊บ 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 เห็นไหม กำลังดีครับ เท่านี้ เอ้ย ผมลืมกินยาเนี่ย เดี๋ยวลองกินดูมันจะยิงเบิ้ลไหม เป็น 320 ยาเบิ้ลนะ ยังได้อยู่ครับ 320 ครับ ยิงไว้เท่านี้นะ น่าจะพอดีเลยผมว่า โอเคครับ งั้นเรามาดูตอนท้ายนะครับ ว่ามันจะได้กี่อันเนี้ย กี่ มันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ และได้ขยะเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วเจอกัน ตอนท้ายนะครับ ไป โอเคนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อีกนาทีหนึ่งนะครับ มาลุ้นกันว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ผมก็ยังไม่ดูนะครับ เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ เย็ดเค ตูม ครบแล้วนะครับ ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูเงินกันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ ขายของก็ M4 นะครับ M4 นะ ได้เยอะกว่า แมตช์อันนั้น 200,000 นะครับได้เยอะกว่าแมตช์หมูป่า 200,000 นะ เรามาดูขยะกันนะครับว่าขยะเราได้เยอะแค่ไหน นี่นะครับขยะ 2,500 2,500 นะครับ ผมจะลองเอาขยะไปขายดูนะครับว่ามันจะได้เท่ากันไหม ขยะกองแรกนะครับ ผมจะลองไปขายดู กองแรกเป็นอันนี้ได้200ได้ 300,000 นะครับจำไว้นะครับ 300,000 <coughs> แล้วก็อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ได้ 600,000 300,000 กับ 600,000 6 7 8 9 900,000 อันนี้ได้ 400,000 9ได้น้อยครับขยะได้น้อยกว่าที่ขยะตัวนี้นะครับตัวนี้ได้ M8 เลยนะครับ สรุปนะครับหมูป่ารวยกว่านะครับ ส่วนตัวผมนะครับหมูป่ารวยกว่านะครับ ขยะขายออกง่ายครับแป๊บเดียวนะครับเห็นไหม ดูขนาดผมฟาร์มนะครับดูมันออกนะครับขยะ ขายออกง่ายนะครับ <coughs> น่าจะใกล้เคียงกันแหละครับผมว่าแต่ผมแอบเชียร์หมูป่านะครับ หมูป่าน่าจะดีกว่านะผมว่า เราหาการ์ดหาอะไรใส่ได้แต่อันนี้มันหาอะไรใส่ไม่ได้ไม่รู้ว่าขยะพวกนี้มันจะขายออกหรือเปล่าน่าจะขายออกยากครับผมว่า นะไปหมูป่าดีกว่าครับ ผมว่าแนะนำหมูป่ายัน80เลยนะครับ นะโอเค ตอนนี้ผมก็79แล้วผมก็น่าจะย้ายแล้วนะครับเพราะว่าไปผมจะกลับไปหมูป่าก็ไม่ทันแล้วนะครับกลับตัวก็ไม่ได้นะครับ ไปต่อก็ไม่ถึงนะ <laughs> น่า จะหาที่ฟาร์มเรื่อยเปื่อยแล้วครับ ไม่รู้จะไปฟาร์มที่ตรงไหนอ่ะ โอเค ฝากกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าผม จะไปฟาร์มที่ตรงไหนต่อนะครับ โอเคครับ งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ มันได้แค่นี้จริงเหรอหรือมันได้อย่างอื่นเพิ่มด้วย เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับผมยิง3ตัวนี้นะครับที่มันเพิ่มเนี่ย1ผมยิงไปกี่ตัวเนี่ย 2,000 ตัวนะครับโอ้โหผมยิง 2,000 ตัวเลยเหรอ เคยิง 2,000 ตัวนะครับอันนี้ นั่นแหละครับก็ได้แค่นั้น ได้แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มมาเลย ยกเว้นใบเนี่ยใบแปลงร่าง ก็ตามที่ผมบอกแหละครับ ได้แค่นั้นจริงๆนะ เพราะว่าหมูป่าดีกว่านะ ผมลำเอียงนะครับ หมูป่าน่าจะ perfect กว่านะครับ โอเค ผมก็จะวิธีย้ายเงินผมนะครับ ถามทักผมมาเยอะมากนะครับ วิธีย้ายเงินก็เข้าไปที่วัสดุครับ นี่แล้วก็มาซื้อสีนี้ครับ เฮ้ยเหลือ9นาทีนะครับ คนดึง38นะ คนดึงตลอดนะครับ ไม่ต้องกลัว ตัวนี้ติดประมูลทุกวันนะครับ ไม่มีว่าจะไม่ติด นานๆก็จะไม่ติดนะครับเราก็กดไปประมาณสัก120,000นะครับ เก็บไว้ขายของด้วยนะ เดี๋ยวไม่มีตังขายของนะ เอาอีกสักอันหนึ่ง โอเค ผมจะดึงไว้9นาทีครับ อันนี้ผมดึงไว้ตั้งแต่นานแล้วครับ ลืมมาออก โอเคครับ นั้นผมก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ที่นี้ก็สวัสดีครับ จุกรู